ก้อยก้อยก้อยมีอะไรออกมาคุยข้างนอกดีกว่าก้อยสวัสดีค่ะจะขอเปลี่ยนที่นั่งอะค่ะพอดีขายาวยังว่างนะคะเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะบางกอกแอร์มีแล้วเจ้านะหาอะไรกินกันดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวบินอีกคู่นะนะไปเถอะก้อยบินของโปรดก้อยนั่นเลยนะ เนี่ยหน้าเก่งนั้นเลยปรืปะเออก้อยไหนว่าไม่ได้คุยกันแล้วไงเขาโทรมาเรื่องงานไม่มีอะไรแล้วรับชาหรือกาแฟดีครับ ใกล้ว่าถ้าชีวิตคือการเดินทางความพิเศษก็คงไม่ได้อยู่แค่จุดหมายแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราเดินไปกับใครมากกว่าเดินทางสู่ความรู้สึกพิเศษบางกอกแอร์เวย์สเอเชียสบูติกแอร์ไลน์